สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่ที่ทะเลกันนะครับ ทะเลหาดทรายแสนสวย มีอะไรครับเนี่ย นี่สัตว์น้อยก็ซีบา โอ้ยนี่เป็นทารกแรกเกิดเลยนะเนี่ยเออสิโอ้แล้วตัวทำไมเหลืองอ่อยอย่างเงี้ยติดเชื้อมาแน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหมโควิดใช่ปะเนี่ย ตัวน้อยน่ารักนะครับ zebra Elephant นี่ elephant ช้าง elephant ช้าง โอ้ โอ้ lion สิงโต lion โอ้ Dinosaur อันนี้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินพืชคอยาวนะครับ นี่ก็ไดโนเสาร์เหมือนกัน ถ้าเปิดไฟได้นี่จะดีมากเลย แต่พอดีมันพังแล้วนี่ก็ Buffalo โหยหนักตึงเลยอะ ทรายในนี้คงเต็มอะ ใช่ Buffalo ควาย Cow วัว นี่คือวัวนะครับ Cow วัว นี่ก็ Horse ม้า Horse ม้า เอ้ามีรถขุดด้วยนี่ Excavator โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย